ชาขอสามชานะครับ สามชาสามชานะครับ ทำมือทำมือสามชาเออสามชาสามชา โอ้ สุดยอดเลยครับ ของจริงของแท้ มาของแท้ใช่วะ18 ล้อนะ18 ล้อ ของแท้ดีว่ะ ไปข้างบนข้างบน
เข้ามาแต่
มีไฟสองด้วยอ่ะ
มีไฟข้างล่าง
มีไฟแบบโคตรเฟี้ยวอ่ะ อ๋อมีคนนำเต้นสุดยอด ชั่วเฮ้ยเฮ้ยชั่ว ไหนไหน เฮ้ยสีส้มเฮ้ยเฮ้ย18 ล้อนะฮะสุดจัด มา เอาขั้นหน่อยมาโพดว่าผมว่า มันขั้นหน่อยโพด
ขั้นหน่อยที่สุดได้บ้างแล้วไอ้ ลงมามันต้องลงมาก่อนมันลงยาก มันลงยาก